But my choices were limited.
ก็สวัสดี เอฟ ซี ลุงหนวดทุกคนครับ แล้วก็สวัสดีวันเด็กแห่งชาติด้วยวันนี้ วันนี้เรามาลง rank กับการอัปเดตใหม่ ของ Free Fire นะครับ มาในโหมดคู่นะครับเกมนี้ มีเด็กบางคนถามว่าอยากเก่งอยากตึงต้องทำยังไงครับ มีอย่างเดียวครับคือเล่นบ่อยๆซ้อมบ่อยๆลง rank บ่อยๆ เดี๋ยวความเก่งความตึงก็จะมาเองครับ อย่างลุงขนาดลุงเล่นมานานแล้วก็ยังมีหลอนมีลนนะครับ เจอคนอยู่ด้านหน้าจังหวะนี้ก็ เราสายถอยลัดนะครับ ล่วงไปหนึ่งครับ ศัตรูเจ็บอยู่นี่ก็คือเรารอจังหวะนะครับ เลือดไม่เต็มร้อยนี่คือเรารอลัดได้เลย มีอีกตัวหนึ่งกำลังเล่นกันอยู่ด้านในนะครับ
Double kill.
ล่วงไปหนึ่งครับลัดไม่ทันตัวหนึ่ง ก็พยายามหาเหลี่ยมหาจังหวะนะครับ อย่าไปคิดว่าตัวเองตึงหรือตัวเองเก่งครับที่จะไปงัดเขาแบบตรงๆเลย เราต้องรอจังหวะบางจังหวะก็คือให้เขาเจ็บก่อน ถ้าเลือดเขาเหลือไม่เต็มร้อยนี่คือเราก็มีโอกาสที่จะได้ คิวจากเขานะครับ ตอนนี้ลุงเปิดตาล่าแล้ว เจ็บคนนึงครับตาไปหนึ่งครับ เพื่อนลุงมาเติมนะ เราสองหนึ่งแตกไปหนึ่ง
Triple kill.
เราสองหนึ่งจังหวะนี้ศัตรูน่าจะ น่าจะหนีครับถ้าไปเร็วขนาดนี้ถ้าไม่ขับรถก็ดีดไป โอเคเครื่องดีดชัวร์เดี๋ยวลุงดีดลงไป เบี่ยงนิดนึง เดี๋ยวศัตรูตั้งระเบิดไว้นะครับ ศัตรูเจ็บอย่างนี้ลุงไม่รอช้านะครับ ไหวหรือไม่ไหวไม่เป็นไรครับ เพื่อนเราตามมาแล้วเพื่อนเราครบให้ให้ได้อยู่ นัดให้เลยไอ้วอลสี่ลูก แสบจัดเจอซองช้าอีกซะงั้น เชื่อใจเพื่อนครับเพื่อนเอาอยู่ครับ สวย ขอบคุณครับ ดีเพื่อนยังยังเห็นนะครับว่าศัตรูชุบเอง เอาของมาด้วยกันเพื่อน อัปเดตใหม่ลุงก็ไม่ค่อยได้ได้เล่นเรื่องของตัว item ต่างๆครับก็เห็นมีมาใหม่เหมือนกันแต่ว่า แต่เขาอัปเดตแล้วเราก็เล่นตามตามสภาพครับ เห็นบางคนมีดามงดราม่ากัน ว่าตัวละครโดน nerf บ้างไม่ไม่ต้องซีเรียสครับ เพราะอย่างเมื่อก่อนที่ลุงเล่นโคโน่ก็ยังโดน nerf ก็ยังเฉยๆก็ชิวเลย สุดท้ายสุดเนี่ยตัวละครมันเป็นแค่ส่วนองค์ส่วนผสมหรือองค์ประกอบนะครับ หลักๆอ่ะมันอยู่ที่ skill play ครับ ถ้าน้องๆหนูเล่นไม่เก่งเนี่ย ต่อให้มี skill ที่โกงมันก็แค่นั้นครับไร้ประโยชน์ แต่ถ้าฝีมือดีด้วยมี skill ตัวละครที่ดีมี item ต่างๆที่ไปช่วยเสริม รอรับเพื่อนดีกว่า ขอลาเพื่อนอีกสักคิวนึงแล้วกัน เรียบร้อยครับ
Quadra kill.
ลาสำเร็จครับ ตรงนี้ก็เล่นกันอยู่ตัวหนึ่งแตกไปหนึ่ง
Dominating.
ลาไปได้สวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ ห้าคิวกับอีกเจ็ดคนบนแมปนะครับรวมตี้ลุงด้วย ลุงกับเพื่อนยังอยู่ยัง อยู่กันครบนะครับ แล้วของเพียบเลยทั้งตัวนี้ อยากได้แต้มอยากได้คิวอย่างที่มีหลายๆคนแนะนำมาก็คือได้สองคิวแล้วก็พยายามให้ตัวเองติด อันดับที่ดีนะครับ สัก top ห้าก็ยังดี น้องก็จะบวกแล้วแหละ แต่ว่าเรื่องบวกมากบวกน้อยนี่ก็มีผลนะครับถ้าอยากได้เยอะเยอะๆหน่อย ก็เน้น คิวเยอะ damage เยอะนะครับ แล้วก็ Booyah ด้วยยิ่งดี แต่ก็โอกาสยากครับที่เราจะ Booyah ทุกครั้ง ตอนนี้มีอยู่ตัวหนึ่งลุงตามหาอยู่ ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยไวจริงๆเอาไว้หลังซะงั้นตามไปครับ โชคดีนะครับที่เพื่อนมาตามหลังลุงมา
Unstoppable.
ทานยาแป๊บหนึ่ง สองสองแล้วตอนนี้ ถ้าเปิดโดนหานี่น่าจะเจอเลย ถ้าหกคิวอย่างนี้ก็ น่าจะบวกเต็มครับสามสิบ สามสิบหน่อย คิว damage ลงไม่ได้ถึงแล้วแหละ แต่ถ้าเน้นบวกก็อันดับสองก็พอแล้วครับ อันดับสองหรือติด top ห้าก็พอแล้วอาจจะบวกสักสิบกว่ายี่สิบก็ก็ถือว่าโอเคครับ บวกดีก็ลบครับ แป๊บหนึ่งลุงกินน้ำแป๊บหนึ่ง อ่ะโดดได้ไหมครับตรงนี้ จวดเข้าไปดีครับ แสดงว่ามีคนชุบนะครับห้าตัวเมื่อกี้เหลือสี่ตัว ตอนนี้เหลือห้าตัว ต้องชุบนอกหมอกในวง
Rampage.
ผู้ชุบก็มีอยู่ตรงลุงกับด้านล่างฝั่งนู้นนะครับ ลุงเล่นข้างล่างดีกว่าเนินล่างน่าจะ พอได้แอบได้นิดนึง ตรงนี้เหลี่ยมจัดเลย วงแรงขนาดนี้ยังออกไปชุบกันนะครับ ไม่มีที่อยู่แล้วน่าจะเป็นด้านหน้านี่ครับ เสาเนี่ยจะมี เพื่อนโดนแล้ว ตาช้าไปเรื่อย
Killing spree.
ตาไป เห็นแวบๆเมื่อกี้นี่บนสะพานนะครับ คิดว่าอยู่บนสะพานชัวร์ ทางทางนี้ทางป้อมก็ไม่มีแล้ว โอเคเจอแล้ว ถ้าได้คิวนี้ตัวหนึ่งก็ เก้าคิวนะครับ ก็จัดไปหน่อยนี่จัดไป
Killing spree!
เกมนี้เราก็ Booyah แบบชิวๆนะครับไม่ตึงเท่าไหร่ครับ เกมนี้ไม่ตึง ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ